อยากลองแบบว่าโน่ทำอะไรได้บ้าง
ใช่
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
วันนี้ชุลมุนมากเลย
วันนี้มีเพื่อน มีเพื่อนโน่มา best friend best friend นะครับ
พี่น้องพี่น้องญาติกัน cousin cousin
อันนี้ชื่อเปเป้นะครับนิสัยดีกว่าซูโน่ประมาณ100 เท่า <laughs> เอกลักษณ์ของเปเป้คือนิสัยดีกว่าซูโน่ เรียกก็มาทำตัวน่ารัก ฟังไว้ซูโน่ฟังไว้ลองตกกล่องนะมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ใช่ แล้วเปเป้ก็รักแนทมากกว่าโนโน่รักแนทเยอะเลยอ่ะ
เอา มาโอเค challenge อ่ะ ก็คือ challenge จะมาจากการที่เราชอบดูไอ้พวก แบบช่องหมาแล้วมันจะชอบมีคนทำอะไรติ๊งต้องกับหมาใช่ไหมแบบมันก็เลยเกิด inspire แบบ เป็น
อยากเอาของเขามา
คือ inspire เป็นแบบ EP challenge อะอยากลองแบบว่าโน่ทำอะไรได้บ้าง
ใช่แบบที่เขาทำแบบบางอันเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากดูจังเลยอะว่าหมาของเราอะทำแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะได้ขนาดนั้น มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว ซึ่ง พ่อรู้สึกว่า
เซอร์ไพรส์
พ่อรู้สึกว่าโน่ทำอะไรไม่ได้สักอย่างแน่นอน เพราะแค่เรียกมาอย่างยากเลย กูเลยรู้สึกว่ามันทำไม่ได้หรอก ก็ challenge แรกก็เป็นเรื่องของทิชชู่เอาทิชชู่วางไว้บนหัวใช่ไหมฮะ ก็ นิ่งกว่าที่คิดเยอะ
มาก
นิ่งกว่าที่คิดเยอะเพราะแบบ พ่อคาดหวังไว้เท่านี้ <laughs> ไอ้ทิชชู่อ่ะจริงๆแล้วพอ มันนิ่งเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่หมาที่ต้องนิ่งนะ คือทุกคนต้องนิ่งทีมงานต้องนิ่งใครเดินเราก็บอกห้ามเดินหยุดมึงอยู่เฉยๆคือแบบ
แทบจะไม่หายใจ
<laughs> ใช่ทุกคนก็ต้องแบบนิ่งโอ้โหลุ้นมากแต่ก็ทำได้
ได้ดีดีมาก
ดีมากกว่าที่เราคาดหวังไว้
แต่กลับกันแนทอะคิดว่าโน่ทำได้เพราะว่าตอนแรกน่ะแนทคิดว่าเฮ้ยฟุกปะวะคือพอทำงานปุ๊บ
แต่
ทำอะไรโน่ก็ทำได้ซึ่งแนทอะคิดว่าโน่จะทำได้แต่ไอที่แนทเซอร์ไพรส์อะคือไอกระโดดข้ามกระดาษทิชชู่อะคือมันทำได้หลายชั้นกว่าที่แนทคิดเยอะมากแนทอะ คิดว่าโน่อะจะทำ มากสุดอะ3ชั้น คือจะไม่กระโดดแล้วหลังจาก3ชั้นแต่4ชั้นโน่ก็ยังกระโดดอยู่อันนี้คือเซอร์ไพรส์
ไม่เราว่าโน่ทำได้ดีกว่าที่เราคิดเพราะว่าเราคาดหวังไว้เท่านี้
แล้วก็ ไม่จริงแต่แนทอะ
โอ้ไม่งอนนะลูกไม่งอนนะ
ไม่
อย่าลืมติดตามนะครับ ที่ Happy Suno แล้วก็ subscribe ด้วย subscribe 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 กดเยอะๆกดเลยกดเยอะๆ